โอเคนะครับผมนะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเลขซองกันก่อนนะครับ จะมาพูดถึงเลขซองกันก่อนนะครับผมนะ เลขซองกันก่อนนะครับผมนะ ซองนะครับ ประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่ครับผมนะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเฮงๆมันๆเด้อนะครับผมนะ โศกๆนะครับเฮงๆมันๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดแล้วนะทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีได้เลยนะครับผมนะ เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีได้เลยนะครับผมนะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเปิดเลยแล้วกันนะครับนะไม่รอแล้วนะครับ ไม่รอแล้วนะครับ <coughs> เริ่มเปิดซองเลยนะทุกคน เลขในซองนะครับก็จะ ถือว่าเป็นเลขเกือบโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะทุกคน เป็นเลขเกือบโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเป็นอย่างคือว่าจังสันตีนะครับเพราะว่ามันเป็นเลข เลขเกือบชุดสุดท้ายอ่ะทุกคน เนาะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับสำหรับใครที่นอนดึกเนาะเจอกันได้นะครับสำหรับใครที่นอนดึกเจอเจอกันได้นะ สำหรับใครที่ไม่ไหวเนาะก็ นี้ไปก่อนนะครับอ่ะเลขซองนะครับอ่าซองนะครับประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่จ้ะทุกคน งวดนี้ฟันสองนะครับผมนะฟันสองเด้อผมแนะนำให้รูดเด้อพี่น้องนะครับแนะนำให้รูดนะ ไลฟ์สดนี้นะครับใครทันนะครับใครทันก็ทันนะเดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้ผมลบคลิปเลยเด้อ นะครับ งวดนี้ฟันสองนะนะครับ อ่าตรงกับใจใครก็ นะครับใครได้เลขติดสองมาก็เก็บไว้ก่อนเด้อนะครับเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เก็บไว้ถ้าซื้อพี่น้องนะครับเนาะมืออื่นเศร้าขันท่านนะครับผมนะ ฟันสองนะครับไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนไหมนะครับ บ่รู้ว่าจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องเขาบ่นะครับ โอเคนะครับฟันสองนะทุกคนฟันสองนะครับต่อมานะครับตัวเจาะนะ ฟันสองต่อมาตัวเจาะนะครับผมนะตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะครับ ห้าเก้าหกเจ็ดหกสองนะครับห้าเก้าหกเจ็ดหกสองนะครับผมนะต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวเด้อ ต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวเด้อทุกคนนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมนะสวัสดีทุกคนนะ ห้าเก้าหกเจ็ดหกสองนะครับฟันสองนะทุกคน ฟันสองห้าเก้าหกเจ็ดหกสองนะครับฟันสองนะต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวนะครับต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวพร้อม เลขสามตัวนะครับไลฟ์สดนี้จบผมลบเลยนะนะครับสำหรับลิงก์ด้านล่างนะครับใครสนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับบอกตรงนี้เลยเข้ากลุ่มฟรีนะ เข้ากลุ่มฟรีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะ อ่า เข้ากลุ่มฟรีนะครับเป็นห้องกลุ่มแนวทางนะครับเป็นเพียงห้องกลุ่มแนวทางนะครับผมนะจิ้มเข้าไปนะครับอ่าแล้วเราจะไป แล้วเราจะไปพูดกันเรื่องแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ในกลุ่มนะครับ สำหรับใครมีความประสงค์ต้องการเข้ากลุ่มนะ รีบเลยพี่น้องนะครับ กลุ่มนี้เต็มผมปิดนะครับกลุ่มนี้เต็มผมปิดเด้อนะครับ กลุ่มนี้เต็มผมปิดเลยนะจ๊ะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคืนนี้มีสายบอกเลยนะครับ คาดว่าน่าจะไม่อั้นนะทุกคนนะคาดว่าน่าจะไม่อั้นนะครับนะ ถ้าชอบนะทุกคนผมบอกเลยนะครับถ้าทุกคนชอบนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบดีกว่านะครับทุกคนชอบก็สามารถเล่นได้ทุกตัวนั่นแหละนะครับ นะถ้าชอบทุกคนสามารถเล่นได้ทุกตัวนะครับนะ เออ ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นนะครับนะ ผมไม่ใช่คนที่แบบ หู้ไปเมื่อสุยางเนาะพี่น้องนะครับนะแนวทางก็คือแนวทางนะครับไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ผมชอบตัวนี้นะครับศูนย์ศูนย์ไปเลยพะนะ ศูนย์คาโคตรพี่น้องนะครับนะอ่ะ เลขตัวนี้นะครับหมัดเดียว นะ ศูนย์สองครับผม ศูนย์สองนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบ นะสำหรับใครที่ชอบก็ ก็ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับหรือใครที่ไม่ชอบนะผ่านได้เด้อผมบอกตรงนี้เลยไผบ่มักผ่านได้พี่น้องนะครับ ไผบ่มักผ่านได้นะครับ ไผบ่มักผ่านได้นะครับนะ สำหรับเลขหมัดเดียวศูนย์สองนะครับหมัดเดียวศูนย์สองนะครับใครไม่ชอบผ่านได้นะ ใครไม่ชอบผ่านได้นะทุกคน โอเค อ่ะ ศูนย์สองนะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้ผมบอกเลยนะครับนะ นะผมบอกเลยนะครับเป็นความมักเฉพาะตัวก็ว่าได้นะครับอ่าเป็นความชอบเฉพาะตัวนะครับผมชอบเลขนี้ผมให้เลขนี้นะครับนะแล้วแต่สีดังนี่อย่างมาแต่ทางไหนนะครับนะทุกคนก็พิจารณาดูด้วยนะครับนะ นะครับหากไม่ชอบใจนะหรือไม่ตรงอะไรกับเลขที่เราชอบนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะครับนะอ่า นะครับนะหากชอบก็เล่นได้นะครับเออพอสมควรนะครับพ่อหอมปากหอมคอก็ได้พี่น้องนะครับศูนย์สอง สองศูนย์นะครับนำไปกลับเล่นได้กลับนะครับกลับเล่นได้กลับนะแต่ที่แน่ๆนะครับผม อ่าผมเลขสองนี้ผมติดไว้เยอะอยู่แล้วนะครับนะไม่ว่าจะสองอะไรคือผมผมดูมาหมดแล้วนะครับนะ แนะนำให้ทุกคนเล่นเลขติดสองไว้นะครับว่าว่าแต่สองอย่างนะครับเล่นไว้นะ อ่าเลขสามตัวนะครับเลขสามตัวสุดท้าย สี่หกสามครับผม สี่หกสามนะครับสี่หกสามนะครับลิงก์ด้านล่างนะเป็น ลิงก์กลุ่มนะครับสามารถจิ้มแล้วเข้ากลุ่มได้เลยนะทุกคนจิ้มแล้วเข้ากลุ่มได้เลยนะ โอกาสมีเพียงโอกาสเดียวนะนะครับ เข้ากลุ่มได้เลยจ้านะครับ โอเคนะครับทุกคนสามตัวตามนี้นะ สี่หกสามนะครับสี่หกสามเลขหมัดเดียวศูนย์สองนะครับนะไม่ชอบหรืออะไรยังไง